ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีพบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตา ของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมีนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วขอให้รวยปังนะคะ ต้องบอก <laughs> เดี๋ยวไปฟังอะ ดูทีละเนื้อหาแบบฉ่ำๆไปเลยนะคะสำหรับในชาวราศีมีน ในชาวราศีมีนในเรื่องการงานของคุณแม้กระทั่งว่าตอนนี้เสมือนหนึ่งเดินเข้าป่าวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าแล้วฉันก็หลงเอง ฉันก็หาทางไม่ออกเองแต่ไม่ต้องกังวลใจหรืออย่าเครียดสัปดาห์นี้รับปากอาจารย์เจนก่อนจะไม่เครียดเพราะอะไรถ้าคุณไม่เครียดคลื่นพลังงานคุณดี ต่อให้มันมีวิบากอะไรต่างๆที่มาขวางเราให้เราไม่สามารถที่จะฟันฝ่าตรงนั้นไปได้ เราก็จะเห็นในช่องทางของแสงสว่าง อ่าจำไว้นะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ใกล้คนที่ มัน ท็อกซิกนะคะคำว่า ท็อกซิก คืออะไรมันเป็นพิษอะ คือคนนี้อยู่ใกล้แล้วเราแบบ เรดาร์พัง เราก็เสมือนหนึ่งว่าเขาอะมาทดสอบ ทดสอบพลังงานของเราจิตของเรา รีบดึงตัวเองกลับมาที่ตัวเองรีบรีบดึงจิตกลับมาที่ตัวเองให้ทัน เสร็จแล้วเมื่อความสบายใจนั้นมีเมื่อไหร่เสมือนหนึ่งธาตุไฟนั้นอุดมสมบูรณ์ ธาตุไฟเป็นสิ่งที่บูชาแล้วเพื่อจะเร่งให้ได้เร็วขึ้น ตรงนี้สำคัญมาก อย่างที่บอกกฐินอะไรที่ช่วยเหลือชะตาชีวิตมนุษย์ได้รวดเร็วที่สุดก็คือกฐินไฟ ในดวงชะตาของในชาวราศีมีน ถ้าท่านกำลังมืดอับจนหนทางหาหนทางออกไม่ได้ ตัวท่านเองจะพบกับแสงสว่างและขอพรสิ่งใดช่วงประมาณวันที่เก้าที่สิบตุลาคมให้คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ใช่ขอพรเรื่องใหญ่มากขอพรในเรื่องของการค้าขายมีออเดอร์เข้ามาขอ ทางออกที่เรา จะ ผ่านสถานการณ์นี้ คือหนี้สินมันรัดมากจนกระทั่งแบบเรากระดิกไม่ได้แต่เราต้องผ่าน คุณก็จะผ่านได้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาทำให้คุณต้องแก้ไขคุณก็จะผ่านได้เป็นเรื่องที่เฉพาะหน้าและแก้ไขได้ เขาเรียกว่า เลิกที่ขอแบบขอเงินกู้ขอกู้ผ่านขอไปขอความช่วยเหลือคนนี้มันได้นะเพราะฉะนั้นตั้งตั้งมั่นในช่วงสัปดาห์นี้ประมาณนี้วางแผนประมาณนี้ นะคะขอพร สายที่ขอพรนะคะขอพรสายเจ้าแม่ สายเจ้าจอมเจ้าจอมมารดาทุกๆพระองค์นะคะนางกวัก เจ้าแม่ที่มีพลังงานพระโพธิสัตว์ต่างๆนะคะเพื่อให้เรานั้นสำเร็จและก็ใครที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะไปเปิดดูช่วงแนะมูบูชา ในการไหว้เจ้าที่กลางบ้านในการไหว้เจ้าที่ใช้อะไร ใช้อะไรดีใช้อะไรปังใช้อะไรบ้างไหว้พระแม่ธรณีใช้อะไร ไหว้ที่บ้านของตัวเอง แล้วคอยตามดูนะในช่วง ตุลาอาจารย์ทำพิธีจุดเทียนเมื่อไหร่ขอพร ไพ่คุณขึ้นแต่มูเตรู มูลปังแต่อาจารย์ไม่สงสัยอาจารย์เห็นปฏิทินฤกษ์ยาม ที่ครูบาอาจารย์ท่านวางไว้ เป็นช่วงที่พระเกศพระเกศก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นสายมูรอด นะคะสายมูรอดชั่วโมงนี้นะอาจารย์พูดเรื่องนี้มานานแล้ว ใครที่บอกไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้งมงายนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันเจอบททดสอบปล่อยมัน ปล่อยมันแต่เราเชื่อในพื้นพื้นฐานของ ความเป็นจริง นะความเป็นจริงประมาณนี้เหมือนเหมือนอาจารย์บอกประมาณนี้ถ้าหนูขอเงินก้อนเล็กๆนะคะเลิกย้ำทุกอย่างมันบวกผนึกกันคุณขอเรื่องเล็กให้ผ่านในช่วงสัปดาห์นี้ผ่าน เออแต่ถ้าใครมาพูดโอ้โหแน่จริงขอฉันถูกรางวัลที่หนึ่งสิมาสิ มาสิ <laughs> ไม่เอานะคะเราต้องเรียบร้อย คืออย่าไปพูดรองดีชั่วโมงนี้มันเป็นชั่วโมงที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผลกรรมไล่ล่ามันจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะเจอในเรื่องอะไรถ้าเกิดเขารองดีแล้วเขาไม่กลัว แต่ถ้าเรามีความละอายเกรงกลัวต่อบาป บาปเวรนั้นเราก็จะไม่ได้รับ นะคะอาจารย์บอกเลยอาจารย์พูดเรื่องนี้มานานแล้ว ห้าหกปี นะคะห้าหกปี จะเตือนทุกคนนั่งคุยชั่วโมงอาจารย์ก็เตือน แต่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ฟังหรอกคนที่มีวิบากกรรมแล้วเขาต้องการทำเขาก็จะไปทำเขาจะมีเขาจะขึ้นต้นเลยว่าไม่ พอไม่ปุ๊บเนี่ยเราต้องถอยละ โหเจ้ากรรมนายเวรเขาแรงมาก ย้ายใจกลับมานะอันนี้อาจารย์อธิบายฟังในดวงจิตของเราเนี่ยมีความห่วงหาอาทรทุกๆคน อย่างเช่นเรามีลูกเรามีแฟนเรามีครอบครัว แล้วเขาเกิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่ ลูกเต้าแล้วเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่เราใช้ความช่วยด้วยอะไรรู้ป่ะเครียดแทนอ่ะ ใครเคยตกอยู่ในสภาพนี้บ้างมันทุกข์ทรมานนะเครียดแทน ช่วยอะไรเขาไม่ได้แต่เครียดหนักมาก บางครั้งเนี่ย ในหลักธรรมแล้วการมาใช้ในชีวิตประจำวันอาจารย์ว่าใช้ได้นะ ปัญหาของเขากรรมเขาสร้างขึ้นมา ก็ให้เขาได้รับ อย่างน้อยก็เพื่อให้เขาได้ฝึกให้ตัวเองนั้นได้รู้ในเรื่องของผลของแรงกรรมหรือสิ่งที่มันกระทำ แล้วตัวเรารีบย้ายใจตัวเอง ให้กลับมาสู่ตัวเอง ปุ๊บให้นิ่ง พอนิ่งสมาธิดี เดี๋ยวเราเห็นอะไรได้มากกว่านั้น บางทีอาจจะให้ความช่วยเหลือเขาได้มากกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเห็นคนที่เรารัก และเราทุกข์ตามอย่างมัวเมา มันไม่ได้ประโยชน์อะไร มันก็หาทางออกไม่ได้นะคะ เหมือนอย่างเช่น เราเป็นโค้ช ถ้าเราเป็นผู้เล่นเองอะ หลับหูหลับตา วิ่ง ก้มหน้าก้มตา ไม่เห็นอะไรเลย แต่วันหนึ่งลองนั่งพักก่อนสิ แล้วขึ้นไปบนสแตนนะ บนอัศจรรย์ ยืนนั่งดู เห็นคนเล่น เราวางเกมได้อะ อันนี้ไปอย่างนี้อย่างนี้ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุด มีนอาจารย์บอกเลย ถ้าคุณเอาย้ายใจออกมาอยู่ในพื้นที่ที่ทรงพลัง เมื่อสภาวะคุณนิ่งเบาสบาย คุณสื่อสารกับพลังงานได้ เงินทองคุณก็จะได้ ท้องก็อิ่ม ท้องอิ่มนี่เรื่องจริงนะ ในบางคนนี่ใช้คำว่าเดือนชนเดือนนี่ข้าวยังแบบไม่พอที่แบบจะซื้อ จะซื้อได้พอกินในแต่ละเดือน ต้องใช้คำนี้เลย แต่มีนกำลังบอกว่าสถานการณ์ที่คุณเหมือนจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ในเรื่องของการงานหรือปัญหาที่มันถาโถมเข้ามา แต่คุณจะผ่านได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ยึดมั่นถือมั่นพอดี จบที่วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม รอดๆ สบายๆ ชิลๆ อารมณ์ดี เออ ถ้าอารมณ์ไม่ดีนะคะ อาจารย์ทำน้ำหอมในตำรับที่แบบหนูจะใช้สมาธิอะ หนูอยากเข้าห้องพระ เอาไป เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ มีเรทราคาให้ด้วย เอา เอาถูกๆก็ได้ลูก ถูกๆ หรือแบบหนูอยากใช้ดีๆอ่ะ เออ ให้มันหอมตลบบ้านไปเลย ได้ สั่งมา ตอนนี้กลายเป็นว่าสั่งตามออเดอร์ เพราะของฉันมีไม่เยอะนะคะ ต่อไปจะคงเป็นเน้นเรื่องการเผยแพร่มากกว่า ไม่ให้เลือนหายไปกับกาลเวลา หนูนึกสภาพสิ นั่งเก็บดอกไม้อะ เวลาตะกร้า แล้วก็มาหมัก ต้องตื่นแข่งกับเขาด้วยนะ นี่ลูกจำปา จำปาของคุณแม่นะคะ ต้องตื่นแข่งกับเธอด้วยนะ เพราะถ้าไปธุระแล้วเก็บไม่ทันน่ะ เธอเหี่ยว แล้วถ้าเก็บมา แล้วมีน้ำอ่วมน้ำอย่างเงี้ย อมฝนมากๆ เอามาหมักมาทำอะไร ก็เสียเน่า เห็นไหม ยาก ยากนะคะ เพราะฉะนั้นใครได้ไปน้ำอบ น้ำปรุง น้ำหอมของอาจารย์อะ พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มีอีก ลูกศิษย์อาจารย์บางคน ซื้อค่ะทุกรุ่นเลย <laughs> ทุกรุ่นเลย อาจารย์ถามใช้ ไม่กล้าใช้ ไม่กล้าใช้กลัวหมด อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีสะสมเป็นคอลเลกชันก็มี บางทีอาจารย์บอกว่า ก็ขายสิ เออ ได้ค่าขนม ค่ากับข้าวก็มี เออ ขายเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่เอาอ่ะ อาจารย์เก็บไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จริง อันนี้พูดแล้วตลก ตลกจริงๆก็คือว่า อันนี้ขวดนี้ก็มีเจ้าของนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะจัดส่ง จะจัดส่งไปให้นะคะ คือเรื่องจริงอ่ะ เหมือนมีประมาณว่า ตัวอาจารย์เช้ามาเนี่ย จะฉีด พอแบบ โอ้โห เสียดายจัง วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน อย่าฉีดเลย <laughs> กลัวหมด <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เลยเพิ่มในชะมดเช็ด หนูชะมดเช็ดโลเป็นแสนๆเลยนะคะ เพิ่มชะมดเช็ดไปเพื่ออะไร ตรึงกลิ่น ตรึงกลิ่น น้ำหอมจะติดทนนานเมื่อมีชะมดเช็ด ชะมดเช็ดหน้าตาเป็นอย่างไร ใครแปะไว้ได้นะ <laughs> ไม่ได้เหมือนหมูเด้งนะ กิฟสวัสดีค่ะ อืม กิฟรู้จักหมูเด้งไหม <laughs> เออ ชะมดเช็ด เนี่ย เพราะฉะนั้น ในตัวชะมดเช็ดเนี่ย เขาก็จะมีไข่ของเขา เราก็เอามา มีวิธีสกัด แล้วก็มาใส่ เพื่อจะให้ติดทนนานนะคะ ทดสอบแล้วนะคะ ทดสอบแล้ว ตัวอาจารย์เองก็ยังไม่ค่อยใช้ แต่ตอนนี้เริ่มจะปรุงใน ในตำรับที่ ที่ อ่า เนี่ย สกัดจากมะลิก่อน ได้มะลิละ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะใช้นะคะ จะใช้ จะใช้เป็นดอกราชาวดี อ่า ดอกราชาวดี ใช้เราจะได้มีในเรื่องของอำนาจ ผู้หญิงอะถามบอก อ้าว มีอำนาจไปทำไมอะ ต้องมีลูก <laughs> มันต้องมีของ มันต้องมีนะคะ ของมันต้องมี ป่าหล่อในชาวราศีมีนนะ มันจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง คือเขาจะมีความเซนซิทีฟอยู่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ในเรื่องของบารมีอำนาจให้ไปด้วยนะคะ นี่คือเคล็ดลับ ทีนี้ในชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องความรักก็จะมีโอกาสคนที่นัดทานข้าวนะคะ หรือเข้ามาจีบคุณหลงไหลในความสวยความงาม หรือสายเปย์ก็พร้อมที่จะเปย์ให้กับชาวราศีมีน ทีนี้สาวๆหรือหนุ่มๆก็ไม่เหงาแล้วนะคะ และในดวงชะตาของคุณในชีวิตคู่รัก ทุกอย่างจะโอเคดีงามขึ้น แต่คุณจะค่อนข้างที่ เอาจะออกแนวดุๆอ่ะ ดุๆ <laughs> ดุๆหน่อย เออ แต่ก็ต้องดุ เพราะว่าทุกอย่างมันจะผ่านแบบเส้นยาแดงผ่าแปด เออ จำอาจารย์ จำคำอาจารย์ให้ดีนะ ในชาวราศีมีน ถ้าคุณเกรงใจคู่รัก หรือเกรงใจคนที่ทำงานมากๆ คุณปล่อยตัวไปตามสถานการณ์นั้นๆ ในช่วงเวลานี้ ถ้ามีปัญหา มีปัญหาไปเลยนะ องค์กรมีปัญหา คุณก็มีไปเลย แต่ถ้าคุณตั้งมั่น เพราะคุณมั่นใจในสิ่งนี้ หรือในกิจการของคุณที่คุณดูแลอยู่ ต้องแบบนี้ คือตอนนี้คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอะไรไม่ใช่คือตัดอะไรใช่คือรีบทำต่อไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนละเมื่อก่อนเกรงใจ สวยใสหนุ่มๆผู้ชายใจดีอบอุ่น โน สัปดาห์นี้คือจะออกแนวดุดันหน่อย อืม แล้วมันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ใครที่คิดไม่ดีหรือปลอมแปลงเข้ามาในส่วนของคุณน่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเลยนะถ้าภาพโลกแห่งโลกแห่งอีกมิติหนึ่งทางจิตวิญญาณน่ะมันจะมีอารักษ์อะไรบางอย่างที่หิ้วไอ้คนนั้นน่ะออกไปจากชีวิตคุณเลย เพราะฉะนั้นใครมาแล้วมันออกไปอย่างรวดเร็วอ่ะไม่ต้องไปเสียดายหรือเสียใจอ่ะเพราะเสียใจอีก เข้ามาอะไรไปเสียใจอะไร เออไม่ได้มีช่วงนี้ ฮารือโหดหน่อยนะจ๊ะอืมจะได้ไม่ดราม่านะคะอืมไม่ได้เป็นเพื่อนกันอาจารย์ก็ราศีมีน เห็นไหมเขาบอกว่าอะไรคนที่เป็นชาวราศีอะไรหรือคนที่เป็นอะไรยังไงก็จะดึงดูดคนเหมือนเหมือนกันเข้ามานะตอนนี้อาจารย์ไปนั่งอ่านคอมเมนต์อืมกลายเป็นแบบ คุณแม่สอนธรรมะไปแล้ว <laughs> เมื่อก่อนน่ะพูดแบบนี้เหมือนกัน แล้วทีมงานอยู่เบื้องหลัง เอ่อ อาจารย์พอได้ไหมครับเราไม่ใช่ไลฟ์โค้ช <laughs> มันว่า เออเด็กรุ่นใหม่มันก็ว่าพอตอนหลังนี่หัวใจของเรา เอฟ ซี ของเราชนะทุกคนดูเยอะขึ้นทุกคนแชร์ ทุกคนชอบที่ให้อาจารย์พูดเยอะๆเขาเอาไปใช้ในชีวิตแล้วส่งพลังให้เขาได้ ช่วงนี้ทุกคนต้องการพลังใจอาจารย์ไม่อยากดูแล้วเฟี้ยงระเบิดให้กับคุณแล้วอาจารย์ก็ไปกินกาแฟไปเก็บดอกไม้ต่อไม่ได้คืออาจารย์ต้องการให้ทุกคนน่ะดูอาจารย์เสร็จแล้วก็มีพลังที่จะขับเคลื่อนชีวิตต่อหรือว่าดูแล้วดวงมีปัญหามันก็มีหนทางในการแก้ไข โบราณครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ถ้าดูดวงแล้วแก้ไขอะไรเขาให้เขาไม่ได้อย่าไปดู มาพูดอะไรน่ากลัวน่ากลัวแล้วเขาไงอ่ะเออสิ ยืนงงๆแล้วฉันต้องทำยังไงต่อแต่ถ้าเขาไม่เชื่อปล่อยอันนี้ปล่อยจริงนะต้องปล่อยจริงเลยนะคะต้องปล่อยจริงนะคะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้กินอิ่มนอนหลับไม่ต้องกระส่ายกระสับอะไรทุกอย่างไปได้เรื่อยๆแต่ใครที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่ๆมีใครทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหมเปลี่ยนงานทำงานใหม่เริ่มใหม่ตรงเนี้ย คุณเข้าไปแล้วแบบ อืมพลังงานไม่ดีเลยอะแล้วมีลมมลพิษคนไม่ค่อยชอบเราปะวะเป็นไงปะเนี่ยเริ่มคิดแบบนี้นะคะไม่เป็นไรสักพักนึงจะดีขึ้นเอาน้ำหอมอาจารย์ไปใช้ นะคะเอาน้ำหอมอาจารย์ไปใช้แล้วก็ ใช้ในเรื่องของความเมตตาให้ต่อกันและกันนะคะแล้วก็จะดีขึ้นทำไมต้องบอกใช้น้ำหอมแล้วช่วยได้กล้าพูดเลยนะอาจารย์ อันนี้เป็น เคส study ที่อาจารย์ภูมิใจมาก มี อ่าคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ เคารพท่านมากท่านก็เป็นผู้หญิงเก่งในประเทศเนี่ยแหละแล้วท่านก็บอกว่ามีการได้เข้าพบท่านระดับท่านทูตต่างๆไปรับประทานอาหารร่วมกันท่านเอาน้ำปรุงของอาจารย์ไปใช้ เสร็จแล้วต้องนั่งท่ามกลางผู้ชาย เป็นระดับทูตหรือระดับที่เขาผู้ดีเนาะอืมคุณชายต่างๆเอ๊ะกลิ่นดอกไม้อะไรหอมๆอ๋อของหนูค่ะหนูใช้น้ำปรุงค่ะเออหนูใช้น้ำปรุงอยู่เออน้ำปรุงคืออะไรเนี่ยเขาก็กลับมาเล่าให้เราฟังนี่ไงใช่แล้วก็อาจารย์ก็เออเนาะมันมันน่ารักดีถ้าผู้หญิงที่อยู่ในสังคมชั้นสูงแล้วใช้แบบนี้โอเคใช่นะคะแต่ถ้าไม่ใช่จริตของเขาเขาดมปุ๊บแม่แก่ <laughs> นี่เรื่องจริงไม่ว่าเด็กๆก็ไม่ว่าแต่เด็กๆรุ่นใหม่ๆชอบนะ เป็นคุณครูเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยอุ๊ยอาจารย์หอมมากเออมันไม่ได้แหลมแหลมแล้วก็มีคนใกล้ตัวของอาจารย์พวกลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยนะเขาก็ใช้น้ำหอม ฝรั่งเนี่ยแหละ โอ้โหนั่งกับอาจารย์ เออขอซื้อได้ไหมขวดนี้ <laughs> อาจารย์บอก ถามทำไม จะเอาไปทิ้ง <laughs> คือเวียนหัวมากได้ใจมากคือแบบมีอารมณ์แบบแพ้กลิ่นน้ำหอมฉุนๆขึ้นมาเลยตรงนี้ก็ช่วยได้นะคะในคนที่ เนี่ย โสตประสาทเรื่องการรับรู้เนี่ยไว อันนี้นะทำไมอาจารย์เสียงถึงดูแข็งๆไป มันเป็นอภิญญาญาณอย่างหนึ่งนะลูกถ้าเรียนทางไสยศาสตร์ ครูบาอาจารย์เนี่ยครูบาอาจารย์เรา ได้รับรู้กลิ่นท่านรู้นะในวิชามันมีอยู่จริงๆลูก คนนี้ไปโดนน้ำมันพรายมาคนนี้โดนในเรื่องของเสน่ห์มาคนนี้กำลังจะเป็นอะไรคนนี้อยู่ใกล้คนที่ใกล้จะตาย กลิ่นมันรับรู้แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมีหน้าที่พึงอธิษฐานรับพลังงานของครูบาอาจารย์แต่ข้อเสียมันก็มี อย่างที่เขาบอกไง คนขอเห็นผี แต่ถ้าได้เห็นล่ะแล้วรับได้ไหม ถ้ารับได้ ครูบาอาจารย์เขาก็ให้ เห็นจริงๆ แล้วเห็นแล้วไงอ่ะไม่ได้สงบเลยนะหนูบางทีตกใจด่ามันก็มีอย่างเงี้ยเออ บางทีทะเลอะทะล่ามาเจอกัน เฉยๆบางทีก็กลัวกลัวจริงกลัวจังก็มีเนี่ยเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนอาจารย์พูดเงี้ยเขาจะเข้าใจ นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มี จมูกนาสิก นะ ในการที่รับรู้ กลิ่นต่างๆเขาได้รับรู้กลิ่นอะไรพวกนี้เขาก็จะมีความสุข ก่อนสวดมนต์ บทปิ่นธรณีมณีนพรัตน์ search ใน <laughs> search ชัดมาก search ใน Google เลยค่ะนะคะหรือ เดี๋ยวอาจารย์จะหาเวลานะคะแล้วเดี๋ยวหาสตางค์นิดนึงจะขอเก็บตังค์ก่อนนะคะจะทำหนังสือสวดมนต์แบบ น่ารักน่ารักนะคะ นี่อะไรนี่ นี่นี่อันนี้นี่อันนี้เขาแถมอะไรมา คล้ายๆเหมือนอย่างเงี้ย เปิดประมาณเนี้ย แต่เป็นหนังสือสวดมนต์แต่ต้องดูดีพกไป ไปไหนก็พกไปได้อุ้ยวันนี้มาเจอแม่ตะเคียนวัดนี้ ขอพรยังไงดีวะ เดี๋ยวดูตำราอาจารย์เจนก่อน อุ้ยเจอพญานาค ฉันจะพูดยังไงดี มันมีอยู่จริงๆ บางทีอาจารย์บอกว่า หนูทำไมไม่ขอพรกันไปอะลูก อาจารย์ยังบอกเลยอาจารย์ยังไม่เคยขอเลย <laughs> พูดไม่ถูก พูดไม่ถูก มันมันไม่รู้เพราะอย่างอาจารย์อะคือมันทุกวันทุกวันคืออยู่กับกับพระองค์ท่านไง มีกรรมศาสนาพิธีตลอดเวลา แต่อย่างลูกศิษย์บอก หนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ นี่ก็จะเป็น guideline ให้ อุ้ยหนูไปเจอพญานาควัดนี้อ่ะ หนูขอพรอ่ะขอตามนี้เลยค่ะ เห็นไหมดีไหมเป็นฉบับพกพา เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนลูก <laughs> เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวจะเอามาแจก เอฟ ซี หรือไม่ทำขายดีไหมทำขายก็ไม่ไหว มันก็ต้องมีเงินทุนที่แบบซื้อไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยลูกเนาะ ไม่เป็นไร เมื่อถึงวาสนาก็จะได้ได้นั่นแล้วกัน แต่ก็มีมีนะช่วงที่ ลูกศิษย์ทำพิธีกับอาจารย์ อาจารย์ก็จะถ่ายเอกสารไปเลย บางคนเขาก็ถ่ายส่งมาให้อาจารย์ทิ้งเป็นร้อยๆชุดนะ พวกคุณครู อาจารย์ก็ส่งไป ใครซื้อเครื่องรางก็ส่งไปบ้าน สวดแค่นี้พอ รู้แล้ว อย่าไปสวดอะไรที่มันแบบ เกินบารมีเราอะลูก คำว่าเกินบารมีมีอยู่จริงนะ เหมือนสวดเอื้อเฟื้อให้พลังงานวิญญาณ โอ้โห แล้วเขามาจริงๆอะ เพราะจิตเราบริสุทธิ์อะ ทีนี้มาแล้วไงไม่มีเครื่องพลี เห็นนะสิ เห็นผี อืม พูดไม่ได้หรอก คาถาอะไรอะ มันไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น เดี๋ยวอาจารย์ก็ รถทัวร์จอดหน้าบ้านอีก <laughs> ไม่ได้ อุตส่าห์อยู่เงียบๆแล้วเข้าป่าแล้วสงสารอาจารย์เถอะ <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วลูก ทำอะไรให้มันพอดีพอดี และชีวิตมีความสุข ใช้ชีวิตใน โลกปัจจุบันให้แบบ มีความสุขพอแล้วนะคะ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการใช้ชีวิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เรานั้นได้ต่อบุญกุศล หรือต่อพลังงานให้เรามีชีวิตที่ได้รับการปลดปล่อย อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ อันนี้เรื่องจริง อาจารย์อยู่บนเส้นทางของการประกอบพิธีกรรมตลอด นะ ถ้านับชีวิตก็ ยี่สิบ ปีได้แล้วมั้ง ถ้าแบบเต็มๆนะ เต็มๆ เต็มๆ ถ้าเต็มตัวสุดๆนี่ประมาณ สิบห้า ปีที่แบบใส่ชุดขาว สิบห้า ปีใส่แบบ เดินตามครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอวันหนึ่งเนี่ยเราได้มีขอบเขต รั้วรอบขอบชิดในสำนักเทียนมงคลจักรวาลจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยอาจารย์ยังยังแบ่งเป็น ส่วนของที่อยู่ขององค์เทพเทวาเป็นส่วนศาสนาพิธีที่เราเข้าไปสวดมนต์เราเข้าไปตรงนั้นคือเราก็เหมือนเหมือนอยู่เหมือนอยู่ในวัดในโบสถ์เราก็จะเข้าไป แล้วก็พื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันต้องเป็นของเรานะ จริงๆหนูเพราะถ้าทั้งอนูอ่ะสมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยบางบ้านนี่ เทวรูปแน่นตึบ หนูมันร้อนธาตุไฟมันเยอะไป คนเราเนี่ยมันต้องการอะไรที่สมบูรณ์หยินหยางด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยแบ่งส่วน ของ เทวดาอยู่ของ คนอยู่ของที่นั่งเล่น ของที่ เล่นกับแมวตอนเย็นคุยกับลูกศิษย์สนุกสนานนี่ก็คือการแบ่งให้มันถูกต้องเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตสำคัญมากอะไรที่สายตรงเป๊ะไม่ได้หมายถึงว่ามันจะสำเร็จ เหมือนคนบอก ฉันสวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน ขอให้ฉันได้ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยหนูอย่าไปหาทำ บางทีมันยากตรงไหนรู้ป่ะขึ้นหลังเสือลงไม่ได้นี่ยิ่งหนักเลยเพราะฉะนั้นเดินตามครูบาอาจารย์สบายที่สุดใช้ชีวิตสบายๆธรรมดาธรรมดา แบบที่มนุษย์พึงจะเป็นจะมีนะคะฝากประมาณนี้ที่พูดกล้าพูดเยอะกล้าพูดจากใจจริง เพราะมีนเนี่ย เป็น เอฟ ซี กันมานานแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ก็ มีนเยอะ นะคะแล้วก็ณตอนนี้เห็นไพ่แล้วมีความสุข มากๆนะคะใครว่าคุณทำไม เปลี่ยนไปดุจัง <laughs> ไม่ต้องไปสนใจค่ะฉันดุเพื่อ อะไรก็แล้วแต่คนรอบตัวก็จะไม่ทุกข์ไปทำอะไรผิด ถ้าเห็นเขาจะไปทำอะไรผิด ห้ามเขาได้นะ ด่าไปช็อตหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าไม่ฟังปล่อยถือว่ากรรมเขาแรงถ้าขึ้นต้นว่าไม่ปุ๊บคุณถอยเลย อืมนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมีกรรมเป็นของตัว เราเขาอาจจะไปท่องยุทธจักรเขาอีกพักหนึ่งไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แล้วเดี๋ยวเขากลับมา มาเล่าสตอรี่คุณฟังยาวเหยียดทีนี้แหละคุณจะช่วยไงเขาได้นะคะเอาละสายมูปังมากสัปดาห์นี้ต้อนรับพระเกตุนะคะ ธาตุไฟ เร่งให้ได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืม เริ่มขอพรกับสายพระแม่กาลีหรือพระแม่กาลีอมันเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่เกิด นะคะแล้วก็เป็นช่วงเดือนนวราตรีนะคะฝากประมาณนี้นะคะขอบคุณที่กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะเดี๋ยว